สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์เด็ดเช่นนี้ขอเสนออะไรยังไงสื่อจอมแฉสื่อของมดีเดอะซันนะฮะอ้างเบิร์นลี่เนี่ยสนใจจะดึงรุดนั่งกุนซือในครั้งนี้นะ โดยการที่ทางด้านของทางฝั่งเดอะซันสื่อจอมแฉของสื่อผู้ดีอังกฤษนะฮะรายงานข่าวได้ว่าเบิร์นลี่เนี่ยแสดงความสนใจที่จะดึงทางด้านของรุดฟานิโตรอยมารับตำแหน่งผู้จัดการทีมหากว่าตัดสินใจแยกทางกับสกอตต์พาร์เกอร์ในครั้งนี้โดยเทรนเนอร์ชาวดัชเองทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในช่วง สี่ เกมนั่งเก้าอี้กุนซือชั่วคราวของแมนเชสเตอร์เด็ดโดยนำทีมชนะไป สาม เสมอ หนึ่ง แต่การมาของโรเบน อาโมริมพร้อมทีมงานไม่มีที่ว่างให้กับฟานิโตรอยเลยจากการรายงานของสื่อแดนผู้ดีอ้างว่าบอร์ดบริหารของเบิร์นลี่ชื่นชอบรุดมากเป็นพิเศษและก็พร้อมที่จะดึงมานั่งเก้าอี้กุนซือหากมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งนี้ที่สโมสรนะ โดยสโมสรในแชมเปี้ยนชิพดึงปาร์เกอร์เข้ามารับตำแหน่งนายใหญ่แห่งชินเทรฟมัวเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาและผลงานในช่วงซีซั่นนี้ถือว่าไม่เลวเลยเก็บไปมากถึง ยี่สิบเจ็ด แต้มจากทั้งหมด สิบเอ็ด เอ่อ สิบห้า เกมในแชมเปี้ยนชิพโดยชนะไป เจ็ด เสมอไป หก แพ้ไป สอง ตามหลังซันเดอร์แลนด์ทีมชั้นนำ สี่ แต้มซึ่งการเปลี่ยนผู้จัดการทีมเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจเป็นอย่างมากในครั้งนี้อ่าแต่ผมเป็นว่างานนี้จะเป็นเช่นนั้นจริงหรอถ้าเป็นจริงงานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้อีซัคเปิดใจเรื่องข่าวลือการย้ายทีมอย่างต่อเนื่องนะโดยการที่ทางด้านของอเล็กซานเดอร์อีซัคกองหน้าตัวเก่งของนิวคาสเซิลพูดถึงเรื่องข่าวลือเรื่องการย้ายทีมที่ออกมาอย่างต่อเนื่องในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาโดยสตาร์ในวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้ได้โชว์ผลงานอย่างยอดเยี่ยมเมื่อฤดูกาลที่แล้วด้วยการทำไปมากถึง ยี่สิบห้า ประตูจากทั้งหมด สี่สิบ เกมทุกรายการกลายเป็นเป้าหมายในการเสริมทีมของอาร์เซนอลซึ่งแม้จะไม่เกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาก็ตามแต่คาดการณ์ว่าปืนใหญ่เนี่ยยังให้ความสนใจในครั้งนี้อยู่เลยนะโดยอิซัคได้กล่าวถึงข่าวที่มีออกมาบอกว่าตลอดอาชีพการงานของผมผมไม่เคยพูดถึงหรือว่าแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับข่าวลือเรื่องการย้ายทีมในระหว่างฤดูกาลเลยเป็นเวลาหลายปีแล้วที่มีการพูดถึงเรื่องนี้กันซึ่งก็ไม่ได้ส่งผลอะไรต่อผมเลยนะผมกำลังพูดถึงสถานการณ์ของผมในทีมนิวคาสเซิลและผมก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรที่นั่นในครั้งนี้ ผมเองนั้นมุ่งมั่นกับการทำงานอย่างเต็มที่และเราก็จะมีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมยังมีโอกาสดีๆอีกมากมายสำหรับสิ่งนั้นผมไม่มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือเรื่องอะไรทั้งนั้นสิ่งเดียวที่ผมพูดได้ก็คือข้อมูลและก็ข่าวลือมากมายที่ทักจะออกมาแต่สิ่งที่ผมได้อ่านส่วนใหญ่แล้วนั้นไม่เป็นความจริงนั่นคือสิ่งเดียวที่ผมพูดได้เกี่ยวกับเรื่องนี้ทั้งหมดในเวลานี้ เป็นว่างานนี้นะผมก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรอเล็กซานเดอร์อีซักกับการย้ายทีมผีจะโดดเข้าร่วมวงไหมงานนี้ยังไม่มีใครรู้เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงโจชัวคิมิสแทงกักอนาคตกับทางด้านของบาเยิร์นนะ ในการนี้ผีรอตบเท้าเข้าลุยได้เลยนะฮะเมื่อโจชัวคิมิชยังคงให้สัมภาษณ์แบบกำกวมกรณีของอนาคตตนเองกับบาเยิร์นมิวนิกจะเอายังไงดีโดยกองกลางทีมชาติเยอรมนีกำลังที่จะหมดสัญญากับบาเยิร์นมิวนิกในช่วงจบฤดูกาลนี้แม้ที่ผ่านมาสโมสรดังของศึกบุนเดสลีกาเยอรมันจะหาทางเจรจาสัญญาฉบับใหม่แต่ยังไม่มีความคืบหน้าล่าสุดนั้นตัวคิมิชเองฐานะกัปตันอินซีเหล็กก็ได้แสดงความคิดเห็นเรื่องของอนาคตของตนเองกับทางด้านของเสือใต้กระนั้นใจความสำคัญยังดูคลุมเครืออยู่นะเท่าที่พวกเรารู้เกี่ยวกับสถานการณ์ของผมในช่วง แปดถึงสิบ สัปดาห์ก่อนหน้านี้รู้สึกนะว่าออกในทำนองเมื่อไหร่คิมิชจะย้ายออกไปเสียสักทีกองกลางวัย สิบเก้า ปีรายนี้ก็ได้กล่าวตอนนี้กลับเป็นเรื่องที่แตกต่างออกไปอีกครั้งมันเป็นการตัดสินใจที่สำคัญในอาชีพของผมมันควรจะผ่านการพิจารณาอย่างรอบคอบซึ่งแน่นอนว่าเกี่ยวกับตำแหน่งการเล่นที่ผ่านมารวมไปถึงอนาคตในครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกันทางด้านของสกายสปอร์ตเยอรมนีเปิดเผยว่าบาเยิร์นเองนั้นยังคงมองคิมิชเป็นกำลังสำคัญและก็อยากจะต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปเพราะว่าตอนนี้สุ่มเสี่ยงเสียนักเตะแบบไร้ค่าตัวในครั้งนี้ หากว่าอิงตามบทสัมภาษณ์ของคิมมิชแล้วอาจจะพยายามส่งสัญญาณให้กับทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกรับทราบว่ากองกลางในวัย สิบเก้า ปีรายนี้อยากจะลงเล่นตำแหน่งมิดฟิลด์มากกว่าแบ็คขวาเพราะก็มีหลายครั้งที่เสือใต้จับคิมมิชไปเล่นตำแหน่งดังกล่าวในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงอนาคตเมสันเมาส์กับทางด้านของแมนยูในมือของรูเบนอาโมริมจะเป็นยังไงกันนะ โดยก็เห็นภาพนะฮะกุนซือแมนยูคนใหม่อย่างด้านของรูเบนอาโมริมเนี่ยเข้าสวมกอดเมสันเมาส์เป็นการทักทายแล้วและก็เลยเกิดแรงบันดาลใจที่จะกล่าวถึงนักเตะวัยเบญจเพสผู้นี้อีกครั้งนับตั้งแต่ถูกดึงมาด้วยค่าตัวสูงถึง ห้าสิบห้า ล้านปอนด์เขาเพิ่งจะลงเล่นตัวจริงให้กับแมนยูไปเพียงแค่ สิบเอ็ด นัดเท่านั้นสำรอง สิบห้า นัดในครั้งนี้ โดยเหตุผลสำคัญประการแรกที่ทำให้เมสันเมาส์ลงเล่นแบบกระปิดกระปอยก็คืออาการบาดเจ็บที่เป็นเรื้อรังตอนนี้แค่แมลงวันบินมาเกาะยังเจ็บเลยนอกจากจะถูกอาการบาดเจ็บลักพาตัวไปอย่างสม่ำเสมอแล้วตำแหน่งการเล่นในทีมปีศาจแดงเองก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาสำหรับเขาในเวลานี้โดยตอนอีริกเทนฮากยังวางตูดบนเก้าอี้กุนซือปีศาจแดงตำแหน่งของเมสันเมาส์ก็คือหมายเลขสิบและก็หมายเลขแปดในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ขณะที่ตอนค้าแข้งให้กับเชลซีเขามักจะถูกส่งลงเล่นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกทางด้านซ้ายในระบบ สี่ สาม สอง หนึ่ง แต่ก็ไม่เชิงหน้ากึ่งปีกสักเท่าไหร่นักต้องย้อนกลับไปในช่วงนัดชิงชนะเลิศในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ที่โทมัส ทูเคิลวางระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ให้กับเชลซี เมสันเมาส์คือหนึ่งในสองมิดฟิลด์ตัวรุกที่เล่นอยู่ข้างหลังหัวหอกตัวเป้าอย่างไคส์ฮาเวิร์ดจุดนี้เองอาจจะมองได้เลยนะว่าในเครื่องแบบอสูรสามงามเขาไม่ได้เล่นตำแหน่งที่เหมาะสมสักเท่าไหร่นักเมื่อรูเบน อโมริมสับตีนมาที่แมนยูและมาพร้อมระบบ สาม สี่ สาม หรืออาจจะแยกย่อยเป็น สาม สี่ สอง หนึ่ง แน่นอนว่ามันน่าจะเหมาะกับนักเตะจอมล่องหนผู้นี้มากกว่าระบบนี้ไม่มีตำแหน่งหมายเลขสิบดังนั้นบรูโน่เดชจะถูกขยับออกไปเป็นกองหน้ากึ่งปีกในสูตร สาม สี่ สาม หรือมิดฟิลด์ตัวรุกในสูตร สาม สี่ สอง หนึ่ง ที่เกิดขึ้นหากฟิตสมบูรณ์แบบเมสันเมาส์มีสิทธิ์จะเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกอีกคนในสูตร สาม สี่ สอง หนึ่ง นอกจากหน้าที่ในการสร้างสรรค์เกมรุกแล้วยังใช้ประโยชน์จากความขยันทุ่มเทในการวิ่งไล่เพจคู่แข่งด้วยซึ่งณจุดนี้ดาวเตะที่เพื่อนร่วมทีมเรียกสั้นนะว่าไอเบสพร้อมลงสนามรับใช้นายใหม่แล้วครับท่านในครั้งนี้ว่ากันแล้วก็ขออนุญาตตั้งความหวังและก็เอาใจช่วยผู้เล่นหมายเลขเจ็ดคนนั้นกันอีกครั้งด้วยนะว่าจะกลับชาติมาเกิดใหม่ในครั้งนี้ได้สำเร็จหรือไม่แต่ก็สะรอยนะว่าจะถูกอาการบาดเจ็บลักพาตัวไปอีกหรือมากกว่านั้นอีกไหมอันนี้ต้องรอดูที่ผลงานเอาก็แล้วกันครับ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาแล้วยังไงแมนยูตาลุกวาวแข้งเป้าหมายพร้อมจะย้ายทีมแถมมีคุณสมบัติตรงตามแผนของอโมริมด้วยนะโดยแมนยูมีลุ้นแล้วเมื่อแข้งเป้าหมายประกาศชัดเจนพร้อมจะย้ายทีมแถมก็มีคุณสมบัติครบถ้วนตรงตามแผนที่อโมริมกุนซือใหม่จิ้มมาไว้โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมชั้นนำในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษมีโอกาสมากขึ้นในการที่จะคว้าจนทานทาประกันหลังทีมชาติเยอรมนีจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นแชมป์ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันและฤดูกาลล่าสุดมาเสริมความแข็งแกร่งในทัพนักเตะในช่วงเดือนมกราคมนี้ล่าสุดนั้นปีนี้ทางด้านของซาฮาวีเอเจนต์ส่วนตัวของโจนาธานออกมาให้สัมภาษณ์กับเวสต์อันทอนทัชสื่อเมืองเบียร์ว่าพร้อมจะย้ายทีมแล้วซึ่งกองหลังในวัย ยี่สิบแปด ปีรายนี้ก็กำลังจะหมดสัญญากับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นหลังจบฤดูกาลนี้โดยด้านของโจนาธานทานี่เกือบจะย้ายไปที่บาเยิร์นมิวนิกในช่วงตลาดนักเตะซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ว่าก็มีการรายงานข่าวเลยนะว่า เลเวอร์คูเซ่นเรียกค่าตัวอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาททำให้ดีลนี้ล่มไปในท้ายที่สุดซึ่งทางด้านของปีนี่ซาฮาวียืนยันแล้วว่านักเตะในความดูแลของเขายังคงเปิดกว้างหากว่ามีโอกาสในการย้ายทีมโดยตัวแทนของโจนาธานทานได้กล่าวนะว่าเราเองนั้นพยายาม เป็นเรื่องการย้ายทีมของทาเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วน่าเสียดายที่เลเวอร์คูเซ่นเองนั้น เรียกค่าตัวของเขามากจนเกินไปความตั้งใจคือการไปที่บาเยิร์นเพราะว่าสโมสรต้องการเขาจริงๆส่วนตอนนี้สถานการณ์นะฮะง่ายมากเลยนะโจนาธานเนี่ยพร้อมจะย้ายไปที่สโมสรใหญ่ในช่วงซัมเมอร์หน้าในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงที่นะครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากครับ